พี่วี ขอบคุณมากๆ พี่วี ขอบคุณมากๆ ที่แวะมาให้กำลังใจเนาะ พี่วีมาในเลิฟหนึ่งเลย โอ้โห <laughs> ขอบคุณมากๆ พี่วี หมูปลาร้าบองพี่วีเนี่ย มะม่วง มะม่วง ไม่เปรี้ยวนะพี่วีเนี่ย มะม่วง มะม่วงนี่ไม่เปรี้ยว กินได้ พี่วีบอกว่า ไม่กินข้าวติวันนี้ เอากิน แต่กับข้าวไม่มีพี่วี ยังไง ข้าวยังไง เนี่ย <laughs> ฝนตก ฝนตกพี่วี ออกไปไหนไม่ได้ ต้องกินอย่างนี้แหละเนาะ <laughs> ขอบคุณมากๆ ครับผม ขอบคุณสำหรับกำลังใจเนาะ นี่ไง ผักแอมก็คือมะม่วงนี่แหละ <laughs> คุณย่า คนดีที่ถูกลืม คนดีที่ถูกลืมบอกว่ามาจอดจอด <laughs> น้องคิมมี่ คิมมี่บอกว่า ว้าวว้าว เข็ดแข้ว <laughs> ขอบคุณมากๆ นะครับสำหรับกำลัง อุ๊ย มือเนาะ ขอบคุณมากๆ น้องจิมมี่ ขอบคุณคุณย่าด้วยนะครับผม แม่ใบ แม่ใบ แม่ใบบอกว่าส่งเลย ส่งเลย ขอบคุณมากๆ แม่ใบ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเนาะ อุ้ย นานๆ ไลฟ์ทีเนาะ ไลฟ์ไม่ขึ้นเลยอ่ะ เหรียญน่ะ ที่ไม่ได้ไลฟ์อ่ะ วันนี้ลองให้หน่อยนึง จิมมี่บอกว่าแม่แม่แม่ ทักแม่ใบนะครับผม คุณย่าบอกว่ามาจอด จะใส่กุญแจให้สักหน่อย ไหนเนาะคุณย่า วันนี้เงียบหน่อยเนาะ วันนี้ เสียงพิณไม่มี <laughs> ขอบคุณมากมากครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะ มาแค่ไหนก็แค่นั้นแหละ <laughs> บ่าวไทบ้านไม่ค่อยซีเรียสหรอกเรื่องนี้ ขอบคุณมากๆ ตามสบายนะครับทุกคน พี่วีบอกว่าฝนตกเขานอนกัน ใช่ใช่ <laughs> บรรยากาศน่านอน น้องจิม เปล่าไม่รู้เลย พี่มีบอกว่าคุณย่ามาจอดคุณย่ามาจอด หนุ่มหน้ามน คนแดน นอนนาบอกว่า เลี้ยงปลาใส่เบ็ด อุ้ยคือยาวเนาะบอกว่าสวัสดีครับพี่เล่อุ้ยขอบคุณมากๆครับหนุ่มหน้ามน แม่ไก่แม่ไก่ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆแม่ไก่บอกว่าหนุ่มหน้ามนวันนี้ขอบคุณแม่ไก่นะครับที่แวะมากินมะม่วงปลาร้าบอง <laughs> และมีข้าวเหนียวด้วยนะแม่ไก่ หนุ่มหน้ามนบอกว่าพี่วีสวัสดีครับแม่ไก่บอกว่าคุณวีขา น้องจิมมี่สงสัยว่าวันนี้ไม่กินข้าวเลยก็กินเนี่ย ข้าวเนี่ยปลาร้าบอง หนุ่มหน้ามนบอกว่าพี่เล่ มาทำยังไง ถึงมีดวงมีดาว <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เมืองไทยเขาจะมากินปลาร้าบอง <laughs> โอ้โห แม่ไก่บอกว่าเลิฟ23ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากมากแม่ไก่โอ้ยน้องแมวน้องแมว น้องแมวยิ้มแมวแย้มขอบคุณมากมากนะครับผม ใจเย็นนะครับทุกคน เดี๋ยวจะใส่ปากแจให้ <laughs> ใครใจร้อนก็ไปก่อนก็ไม่ว่ากันนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิม อาจู อาจูสวัสดีค่ะวันนี้ก็เหมือนเดิมปลาร้าหมดก็ลง <laughs> ปลาร้ายังไม่หมดก็ไม่ลง แม่ไก่บอกว่าน้องแมวยิ้ม ขอบคุณมากๆ นะครับผม หนุ่มหน้ามนบอกว่า มากินข้าวนำกันกับผมเด้อ ขอบคุณมากๆ เอาใครเนี่ย เที่ยวด้วยกันกิน <laughs> หัวเราะมาแต่ไกลเลย <laughs> เดี๋ยวนี้ ขอบคุณมากๆ ครับผม ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเนาะ กินปลาร้าบองวันเนี้ย กับมะม่วงไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ มะม่วง บ่าวแอ้ ขอบคุณมากๆ ครับผม บ่าวแอ้มาในเลิฟที่ 24 ขอบคุณมากๆ ครับ แวะมากินปลาร้าบอง <laughs> ก้าวที่มั่นคง ขอบคุณมากๆ ครับ ก้าวที่มั่นคง นิคม นิคม ขอบคุณมากๆ ครับ นิคม แม่ไก่บอกว่าชบา แม่ไก่ก็ทักทายชบานะครับผม ก้าวที่มั่นคงบอกว่า พี่วีจะกลับบ้านหรือยังคะ มารับกลับบ้านค่ะ โอ้ <laughs> โห จะกลับอย่างเดียวเนาะ ชวนกันกลับอย่างเดียวอะ ก้าวที่มั่นคงอะ บ่าวแอ้ก็แยกเขี้ยวมาเลย ใจเย็นนะครับผม เดี๋ยวใส่ประแจให้ <laughs> กำลังเลื่อนหาอยู่ อย่าจิ้มแรงแรง จิ้มแจ่วน้ำปลาร้า <laughs> เที่ยวด้วยกัน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเนาะ อุ้ย กดอันอย่างผิดเนาะงานนี้ อ้าว บ่าวแอ้แวะมาทักทายเฉยๆ ไปแล้ว ยกมือบ๊ายบายแล้ว ตามสบายนะครับผม ใครว่างก็ ส่วนมากก็ไม่มีใครว่างหรอก ถ้าพูดเรื่องจริงแล้วอะเนาะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ โอ้โห ป้าที่มันก็บอกว่า คุณขาเลาะ คุณขาเลาะ จิมมี่คนสวย มากิน คุณขาเลาะจิมมี่คนสวยมากินปลาร้าเร็วๆ นะคะ วันนี้ <laughs> บ่าวแอ้ร้องไห้ เดี๋ยวใส่ให้ครับ บ่าวแอ้ใจเย็นอยู่ครับผม ใส่ให้อยู่แล้วแหละ ปะแก ใส่ให้สักหน่อย แอคติม 99 ขอบคุณมากๆ บอกว่าสองเล่อยู่ดีมีสุขเนาะ หายไปไหนมา หายไปปลูกมันครับ แอคติม <laughs> ยังมีสุขเหมือนเดิมครับผม ขอบคุณมากๆ แอคติม 99 เนาะ ขอบคุณมากๆ ที่แวะมาให้กำลังใจ แอคติม 99 บอกว่าก้าวที่มั่นคงดีค่ะ นี่คนบอกว่าจิ้มแจ่วแล้ว ลองเอาจิ้มตา ลองเอาจิ้มตาตัวเองอีสิ ตาเล่ <laughs> ก้าวที่มั่นคงบอกว่า ขังพี่วีบ่เนาะคะ อุ้ย <laughs> เขาจะขังพี่วีแล้ว อุ้ย เดี๋ยวต้องใส่ประแจพี่วีก่อน ป้องกันไว้ก่อน ก้าวที่มั่นคงขัง <laughs> พี่วียังไม่โผล่ขึ้นมาเลย ก้าวที่มั่นคงบอกว่า น้องหมวย สวัสดีค่ะ โอ้ มาแล้ว พี่วีโผล่ขึ้นมาแล้ว ใส่ให้เรียบร้อยแล้ว เออ พูดเรื่องจริงเนาะ ไม่ได้ไลฟ์หลายวันเนาะ เหรียญไม่กระเตื้องเลย เอ้ย งงเนาะ งงกับระบบเนาะ ไอ้ตอนนั้นขึ้นไลฟ์อยู่มันก็ขยับไปบ้าง ขยับเยอะกว่าที่เราไม่ไลฟ์อะ <laughs> แอคทีมบอกว่าบ่ายจะเปิดเวทีค่ะ เปิดเวทีร้องเพลงเลยครับ ทุกคนแอคทีมก็จะเปิดบ่ายเปิดเวที ก้าวที่มั่นคงบอกว่าน้องแมวเปลี่ยนชื่อเหรอ เปลี่ยนเป็นน้องหมวยดีไหมคะ <laughs> แม่ใบบอกว่าทักทาย ทักสวัสดีทุกท่าน มัดรวมเลยนะคะ แม่ใบก็สวัสดีทุกทุกคนเลยนะครับ ที่อยู่บ้านสองเล่ ทักรวมเลย แม่ไก่บอกว่าแอคแม่ใบสวัสดีค่ะ นิคมไปไหนอะ นิคมมากินปลาร้านิคมเนี่ย คิมมี่ไปแล้ว คิมมี่ เพนไปแล้ว <laughs> บอกว่าพี่สองเล่ไม่กินข้าวเลยวันนี้ โอ้ย ยังอยู่ ยังอยู่ <laughs> คิมมี่บอกว่า พี่สองเล่รู้จักหนูน้อยไป หนูมาบ้านไหน หนูอยู่นาน <laughs> นะ ใช่ ใช่ สมัยก่อนนะ คิมมี่นะ โอ้โห อยู่นานเลยแหละ ก้าวที่มั่นคงว่าแม่ปูไปไหนคะ พี่สองเล่ อุ้ย จะไปรู้เขาหรือ <laughs> คิมมี่บอกว่า นั่งน้ำลายแตกอยู่นี่แหละ <laughs> ขอบคุณมากๆ ครับผม ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเนาะ ขอบคุณที่แวะมาทักทายหยอกล้อกันสร้างสีสันให้กับสองเล่บ่าวไทบ้าน ก็ไลฟ์ไม่นานหรอกเนาะ หมดตอนไหนก็ลงตอนนั้นแหละ อันนี้ 13 นาที โอ้โห เผ็ด ขอบคุณแม่ไก่นะครับผม ขอบคุณแม่ไก่ซึ่งเป็นตัวแทนของน้องอ้ำ วันนี้แม่ไก่แวะมากินปลาร้าบอง โอ้ อ้าว ข้อความไม่ขยับเลย หรือไม่มีคนเม้นเนาะ งานนี้ ไม่เป็นไรครับผม ไม่ไลฟ์หลายวันเหมือนกันแหละ ยุ่งกับปลูกมัน จะขอบคุณทุกๆ คนนั่นแหละที่เข้าไปให้กำลังใจเนาะ หลังบ้าน ขอบคุณน้องแมวด้วยนะครับ น้องแมวบอกว่าพี่ก้าวที่มั่นคง ก้าวที่มั่นคงบอกว่าพูดกับก้าวไม่เพราะเลยเจ้าบ้าน อ้าว <laughs> อุ๊ย จะให้พูดยังไงเนาะ ก้าวที่มั่นคง สวัสดีครับ อย่างนี้เหรอ <laughs> เสียงมันอย่างนี้เนาะ <coughs> จิมมี่บอกว่า เพราะละ อ้าว <laughs> อุ้ยเนาะ ขอบคุณมากๆ ครับ สำหรับน้ำใจพี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube เราทุกๆ คนนี่แหละเนาะ มานานมานิดก็ถือว่าเขามีน้ำใจกับเราเนาะ บางทีเราก็ไปไม่ถึงบ้านเขาหรอก <laughs> บางทีก็ไม่เด้ง โอ้ หลายอุปสรรคของคนทำ YouTube เนาะ AG7 ขอบคุณมากๆ ครับผม AG7 แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการทำ YouTube เนาะ โอ้ย มีแต่เรื่องเครียดทั้งนั้นแหละ ถ้าเราไม่คิดถึงว่าเครียดก็ไม่เป็นไร AG7 บอกว่าสวัสดีครับคนหล่อ ขอบคุณมากๆ AG7 ที่แวะมาให้กำลังใจเนาะ ตอนนี้ก็ 16 นาที ก้าวที่มั่นคงบอกว่าใช่ พูดกับคิมมี่เจ้าบ้าน หวงเสียง ไม่กระด้างหรือจ้ะ <laughs> โอ้ย โอ้ยการพูดเนาะมันต้องมีเสียงต่ำเสียงสูงสิครับผม ถ้าพูดเสียงเดียว ก็ไม่ได้อรรถรสของการรับฟังสิครับ <laughs> อุ้ยคิมมี่ก็เห็นด้วยอ่ะพี่ชบาโอ้ยิ้ม หัวเราะชอบใจมาเลย แม่ไก่บอกว่าคุณศรีกรุงสวัสดีค่ะ ศรีกรุงก็บอกว่าแม่ไก่สวัสดีครับ ขอบคุณมากมากครับผม วันนี้อากาศดีเนาะวันนี้ถือว่าอากาศดี ทีมงานบ้านสายทอง เห็นมีอยู่คนเดียว อุ้ยสองคนดิ <laughs> เดี๋ยวน้องแมวยั่วใหญ่ <laughs> น้องแมวกับก้าวที่มั่นคง ขอบคุณมากมากครับผม ก้าวที่มั่นคงบอกใช่ไหมคิมมี่ พูดกับบ้านก้าวยังกะปูด มาพันปีค่ะ <laughs> ก้าวที่มั่นคงว่าพี่ศรีกรุงสวัสดีค่ะ ศรีกรุงบอกว่าแมวยิ้มสวัสดีครับโอ้ยพี่วีก็ชอบใจสิท่าหัวเราะมาเลย สงสัยชอบใจก้าวที่มั่นคงพูดเมื่อกี้เนี่ย คิมมี่บอกว่าจับขังเลย เลยค่ะพี่ก้าวอ้าว <laughs> อุ้ยจะขังเจ้าบ้านเลยครับโอ้โห <laughs> สงสารเจ้าบ้านเถอะ ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณศรีกรุง นะครับผม ตอนนี้ก็18นาทีกับ14ล้านดวงใจ <coughs> อุ้ยประทานโทษ ไอใส่ไมค์ <laughs> ก้าวที่มั่นคงบอกว่าจริงไหมพี่วีเรากลับบ้านเรา เหอะ เจ้าบ้าน เขาคงไม่ต้อนรับเราค่ะ <laughs> อุ้ยทีมงานคนสวยเนาะอุ้ยไปบ้านไหนก็ก่อวอร์ดอย่างเดียวอะ จะชวน FC เจ้าบ้านหนีอย่างเดียว พี่จีก็ไม่เห็น หลับ ยายน้องก็หลับ อ้าว พี่วีบอกว่า ขึ้นรถ ขึ้นรถ ชบา <laughs> เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก็หมดละ หมดก็ลงละ โอ้ย เงียบไปเนาะ เงียบยังกับอากาศเลยวันนี้ บทจะขึ้นก็ขึ้นกันเยอะ บท ไป กลับวังกันค่ะ พี่วี โอ้ย ทีมงานบ้านสายทอง โอ้ย พี่วีอีกคนหนึ่งเนาะ จะชวนกลับวังแล้ว จิ้มเยอะๆ จ้ะ จะได้หมดไวๆ ขอบคุณมากๆ ครับผม มาบ้านสองเล่ไม่ลงทุนแล้ว กินเท่าที่มี ไลฟ์เท่าที่เรามีเนาะ พอใจในสิ่งที่เรามีก็โอเคครับผม <laughs> พี่วีบอกว่ารอกินโรตีก่อนนะ ชบา อุ้ย แขกสงสัยหลับอยู่ เดี๋ยวให้สองเล่ลงก่อน แขกถึงจะออกเลาะหาขายโรตี หาขายถั่ว น้องแมว น้องแมวเป็นไรไม่รู้เดี๋ยวนี้ น้องขึ้นเลยเนาะ สงสัยขี้เกียจหรือไงไม่รู้เนาะ เห็นจะลงในคลิปสั้น <coughs> ขอบคุณมากๆ ครับผม ตอนนี้ก็ 21 นาทีกับ 9 ล้านดวงใจกับ 9 ไลค์ โอ้ ตรงเป๊ะเลย <laughs> ขอบคุณมากๆ <coughs> ก้าวบอกว่าคงไม่ได้กินดอกค่ะพี่วี เจ้าบ้านเขาไม่ต้อนรับพวกเรา ฟังเขาพูดกับพวกเราสิคะ <laughs> ขอบคุณมากๆ ขอบคุณสำหรับน้ำใจพี่ๆ น้องๆ เราทุกๆ คนนั่นแหละเนาะ เอาเล่มา เล่มา เดี๋ยวเล่ก็ลงละ ไลฟ์ส่งงานนิดๆ หน่อยๆ ไม่ไลฟ์ก็เหรียญไม่ขึ้นเลย ดูตอนเช้า โอ้โห ใจห่อเหี่ยว พี่ศรีกรุง ไปเที่ยวที่วังไหน ไปเที่ยวที่วังไหมคะ โอ้ย ชวนศรีกรุงไปเที่ยววังบ้านทรายทอง <coughs> ศรีกรุงอย่าลืมไปเที่ยวนะครับผม คฤหาสน์บ้านทรายทอง ภาคบ่ายนี้สงสัยเจ้าของคฤหาสน์คงจะเปิด จิมมี่บอกว่าปลูกมันเสร็จแล้วเหรอครับพี่ชายน้อย เสร็จแล้ว สมหมายใจจริง สวัสดีคุณสองเล่ ขอบคุณมากๆ คุณสมหมายที่เอาร่างนี้มาให้ ขอบคุณมากๆ นะครับ เดี๋ยวจะลงแล้วล่ะเนาะ ปลาร้าบองก็หมดแล้ว จะลงแล้ว คุณสมหมายบอกว่า สวัสดีทุกท่านนะจ๊ะ จิมมี่บอกว่าพี่สมหมายจ๋า พี่วีบอกว่าพี่สมหมาย สวัสดีค่ะ ก้าวบอกว่า ก้าวที่มั่นคงบอกว่าพี่สมหมายสวัสดีค่ะ สมหมายใจจริงว่าคุณวีจ๋า โอ้โห เผ็ด คุณสมหมายก็ตรงนี้ค่อยมาเอาประแจนะครับผม จะลงแล้ว พี่อ้ายมาพอดีเลย พี่อ้ายบอกว่าไทยแขกคิดว่า โอ้ย ขอบคุณมากๆ ครูชบาที่มาต่อสมาชิกให้ เดี๋ยว ขอให้พี่อ้ายทักนิดนึงเนาะ ค่อยลงเนาะ ยายน้อง ยายน้องขอบคุณมากๆ ยายน้องขอบคุณมากๆ ยายน้องพรุ่งนี้ค่อยมาเอาประแจนะครับ ยายน้องอีคิว โอ้ย ยายน้องไอรินเนี่ย <laughs> พี่อ้ายก็เช่นกัน พรุ่งนี้ค่อยมาเอาประแจ เดี๋ยวจะลงแล้ว <laughs> โอ้ย หยอกหยอก <laughs> เดี๋ยวอ่านเม้นต์พี่อ้ายก่อน เดี๋ยวพี่อ้ายเขาส่งพหน่อย อยู่ไหนเนาะ ไทยแขกคิดว่าไม่ขึ้น อ๋อ ขึ้นนิดๆ หน่อยๆ พี่อ้าย เออ พี่อ้าย ที่ผมไม่ได้ไลฟ์หลายวัน เหรียญไม่ขยับเลยอะเนาะ งง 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 ขอบคุณมากมาก งงกับระบบเขา แต่ตอนเราไลฟ์มันก็ อุ้ย กดยังผิดเนาะงานนี้ แต่เราไลฟ์มันก็ขยับอยู่ ขยับไว ไวกว่าที่เราไม่ไลฟ์เลยอะเนาะ ขอบคุณมากๆ นะครับผม ขอบคุณทุกๆ กำลังใจเนาะ อุ้ย จานปาลี จานปาลี ขอบคุณมากๆ ที่แวะมาให้กำลังใจเนาะ ตอนนี้ก็จะลงแล้วเลยเนาะ พรุ่งนี้ค่อยมาเอาประแจนะครับ ทุกคน <laughs> จานบอกว่า ไอเล่ ไอเล่ ดีค่ะ พี่ไอ้บอกว่าอะไรหญิงจิ๋ว เอิ้นรวมหรือ <laughs> เอิ้นรวม เอิ้นรวม ยายน้องบอกว่า คุณสมหมายสวัสดีค่ะ ใครพร้อมแล้วก็ยกมือเลยนะทุกคน จะลงแล้วแหละนะ ยายก็ทักทายคิมมี่ คิมมี่ ขอบคุณครูชบานะครับผมที่มาให้ถึงสองร่าง ขอบคุณมากๆ ยกมือเลยทุกคน แล้วก็รับพรจากไทยแขก หรือแขกสองลี่นี่แหละ เดี๋ยวจะไปเป็นไทยแขกบ้านทรายทอง <laughs> จะเอาอะไรไปขายก็ยังไม่รู้เลย เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับผม ตอนนี้ 26 นาที 11 ล้านดวงใจกับ 14 ไลค์ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกทุกคน ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกทุกคนเลยนะครับ ขอตัวลงแล้วครับ